สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Kawasaki นะครับ Ninja สองร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม ปี สองพันเก้า นะครับ สภาพสวยนะครับ สวยเดิมนะครับ ขายพร้อมทะเบียนนะครับ เลขสวยนะครับ หนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับผม ตัวรถโดยรวมสวยนะครับ ปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ นะครับ ชุดสีสวยมากนะครับ ถังน้ำมันนะครับ สวยๆ มีรอยขีดข่วนนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โดยรวมสภาพดีเลยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดแล้วนะครับ เซอร์วิสเรียบร้อยนะครับผม การขับขี่ มาพร้อมท้ายสั้นนะครับ แล้วก็ท่อแต่งนะครับ มีท่อเดิมให้แล้วก็ท้ายเดิมให้นะครับผม โดยรวมใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ ไมล์ก็น้อยนะครับ ไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับ รถสายจอดนะครับผม กุญแจสองดอกนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากนะครับ เงียบๆเลยนะครับ ขี่ดีจริงคันนี้ ขายพร้อมทะเบียนเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ทะเบียนเลขสวยนะครับผม ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับ คันนี้ รถก็สภาพดีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ